โอ้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้ย
โอ้
โอ้
ไม่โตแล้วพี่น้อง
ว้า
ใหญ่เลย
<coughs>
สวัสดีครับ สบายใจไทยบ้าน Channel ครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมา รอตกปลากดเนาะ น้ำลงใหม่ๆพี่น้อง เดี๋ยวที่พาเบิ่งบรรยากาศ มากันน้องกิดคือเก่า เดี๋ยวมา ติดตามกันครับว่า เอ่อสิหมานบ่มื้อนี้เนาะสิ สิทำผลงานบ่พี่น้อง เอ่อเฮาบ่ได้ตรงเฮาบ่ได้ลงปลากดมา นานแล้วพี่น้องเพราะว่าน้ำมันเพิ่งลงเนาะ เดี๋ยว มื้อนี้สิลองเบิ่งเนาะ นัดกับจานโกไว้นะพี่น้องเนาะแต่อยู่ไกลกันห่างกันประมาณ สามถึงสี่ กิโลพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะลงไปถึงกันหรือเปล่าคืนนี้เนาะ กลางคืนก็สิมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮามาติดตามกันครับวันนี้เอาเนี่ย ผมลงเหยื่อหมักอย่างเดียวพี่น้อง ลงเหยื่อหมักแล้วก็มี ใส่เดือนนะครับมาลงเบ็ด เบ็ดท่งเนาะเบ็ดขั้นน้อยๆ ข้างฟังประมาณ สามถึงสี่สิบ ขั้นพี่น้องเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าจะหมานบ่เนาะ โอเคครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ในปากคลองเลยพี่น้อง เสียงปลาใหญ่
เสียงปลาโบ๊ะบะเลยปลาดุก
ผม อยู่ในบริเวณปากคลองเนาะ ก็ปลากระสีค่อนข้างหนาเนี่ยเดี๋ยวผมสิตกตรงนี้อีกน้อยนึงพี่น้อง
ปลาแดง
บริเวณนี้ผมสิตกสักพักหนึ่งน้ำลงหลายแล้วเนาะ น้ำลงหลายแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันไป เลื่อนปลาพี่น้อง เลื่อนปลาก่อน ไอ ช่วงน้ำลงนี่เขาเขาเพิ่งลงมาเป็นครั้งแรกนะพี่น้อง เขายังโมโหเลยว่าปลาจะกิน น้ำลึกขนาดใดเนาะ บางทีมันจะกินตื้นพี่น้องบางทีมันจะกินลึกเราก็ต้องค่อยๆหาไปก่อน จนกว่าจะถึงบริเวณที่เขากินนะพี่น้อง เพิ่งลงเพิ่งลงมือแรกเพิ่งลงมือแรก มาแล้วพี่น้อง ปลาตองพี่น้อง <laughs> บ่ได้เอาปากกินด้วยนี่เกาะคางเลย เอามาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยามกันไปเรื่อยๆก่อน
คือจังโหดมฤตยูแท้ล่ะ
เกาะข้างเลย
ปรากฏ ปรากฏว่ายน้ำเร็วนะพ่อเนาะ นี่แหละ ว่ายน้ำเร็ว
พี่น้อง ใส่บ่ทันทิ้งนมเลย <laughs> เอือบเกลือพี่น้อง รุ่นนี้กำลังเอือบเกลืออ่ะ ไปยามต่อหมานหมาน ปลาตองพี่น้อง ตัวยางงามเลย เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ได้แล้วพี่น้อง ปลาคอครับปลาคอ ตัวงาม เอา จะปลดก่อนครับ เศร้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามายามเบ็ดปักกันเนาะเบ็ดขั้น เมื่อคืนก็หมานดีครับเมื่อคืนนี่ ได้ไปหลายเติบ เดี๋ยวเราลงไปจาก ลงมาจากทางนะพี่น้องเนาะ ไปทางเหือเฮา ฝนตกเสยพี่น้องเลยแล้วมาสวย ติดตามกันไปครับว่า ยามมื้อเช้านี่สิหมานบ่หมานคือเมื่อคืนบ่ เอาเอาไม้พายมา ถึงเหือเขาแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปติดตามกันเนาะว่าสิหมานบ่ พี่น้องว่า ใช้เบ็ด ปลาแรดไว้หลังสองหลังเนาะ น่าจะ กินแล้วมั้ง
เออ
อยู่บ่เลย โอ้โห โอ้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้ย
โอ้
โอ้
ไม่โตแล้วพี่น้อง
ว้า
ใหญ่เลย
<coughs> พ่อแล้วเราจะเอามันขึ้นบ้านยังไงอะ
เดี๋ยวก่อน
ขนาดที่เก็บกับปลาไม่สมมาตรกันเลยนะพ่อ
เดี๋ยวเอา เอากันนะ เอาเอาที่ใส่มา
<laughs> ดูที่ใส่กับตัวปลาโอ้
ปลาย่อนพี่น้อง ปลาย่อนตัวงามเนาะ โอเคโอเคได้การอยู่มัน มาเบิ่ง ผลงานร่วมกันพี่น้อง ไป พายเหือปักเบ็ดเนาะ ปักเบ็ดขั้นหน่อยคางคางห่วยพี่น้อง ได้หมานครับ ได้ปลาแรดใหญ่นะมา จะปรากฏบ่ได้พี่น้องปรากฏบ่ได้
ตัวน้อยตัวเดียว
ได้ปรากฏตัวนิดเดียวนะครับผมผมว่าฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกมันก็เลยมันก็เลยบ่กินได้ปลาแรดใหญ่มาตัวหนึ่งพี่น้องประมาณสองโลกว่าได้มั้ง
ปลาดุกด้วย
ได้ปลาดุกตัวงามเนาะ โอเคครับสรุปมื้อนี้หมานคือเก่าพี่น้อง หมานคือเก่า เมื่อเช้าก็พยายามก็บักน้องกิ๊ดนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้ผมในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ